続きまして、まだ四皇と呼ばれて6年、4人のうち年は一番若く、部下からの信頼も厚いベックマン、ルー、ヤソ、幹部たちが個々に名を挙げており、高い懸賞金アベレージを誇り、最もバランスのいい鉄壁の海賊団、赤髪海賊団大頭、赤髪のシャンクス、40億4890万ベリー。幼少期、巨人族エルバフの村を襲ったと言われている生まれついてのモンスター。血縁以外を信用せず、85人の子供たちと共にトットランドというお菓子の王国を作ってしまったワンマン女王。ビッグマム海賊団船長シャーロット・リンリン、43億8800万ベリー。そしてかつてのロックス海賊団においてはまだ海賊見習いでありましたが、その後個人の強さのみで凶暴な海賊たちの尊敬を集め、四皇と呼ばれるに至りました。百獣海賊団総督、百獣のカイドウ、46億1110万ベリー。参考までに申し上げておきます。伝説の男たちの懸賞金額。白ひげ海賊団船長エドワード・ニューゲート、50億4600万ベリー。
One piece Bounty Rush。
つもりなら死ぬ気で来い。
โอเคครับผมมาอยู่เกมแรกของเรานะผมกับแชงผมแดงนั่นเองนะผมกับตาที่เจอหนวดขาวด้วยนะผมมาดูว่าแชงเนี่ยสามารถรับมือกับหนวดขาวได้บ้างหรือเปล่านะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะผมเราไม่สามารถที่จะเข้าไปนัวไฟได้นะผมอย่างมากก็แค่ตอดแล้วออกมานะผมขอปาดไปก่อนแล้วกันหนึ่งทีแต่เขาดัน perfect dodge ได้นะผมเราก็ฉีกออกมาให้ด่วนเลยแทงไปก่อนนะผมไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่นะฮะเพราะเขาถึกพอสมควรนะผมเรามา knockback กับยาซบละกันนะผมไม่ได้ด้วย ยังไม่ได้ stack เลยนะผมก็อาจจะสู้หนวดขาวไม่ค่อยไหวนะผมเดี๋ยวรอไปอีกทีนึงรอปาดแต่ไม่สนลด damage ยังไงล่ะนั่นไงเขาท่าหนึ่งสวนมาได้นะฮะอันนี้คืออาจจะต้องระวังดีๆเลยนะผมถ้าเกิดว่าปาดแล้วเนี่ยเขามีท่าหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะสวนเราได้แบบเมื่อกี้เลยนะผมเพราะเราไม่ได้เป็นอมตะระหว่างใช้นั่นเองนะผมโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าหนวดขาวทีมเราเนี่ยเก็บกวาดให้หมดเกลี้ยงเลยนะฮะก็ดึงธงคืนมานะผมโอ้โหคิงเราดึงธงยับยับเลยว่ะน่าจะได้ทั้ง5ธงเลยไหมเนี่ย โอ้ได้มา4ธงแล้วนะผมหนวดขาวไปกันธงหน้าบ้านดิเพื่อนโอเคเขาเรียกหินยอกหินย้อยออกมานะผมงั้นเดี๋ยวผมไปเติมเลยวิ่งเข้าไปเตรียมชาร์จแทงคิดรอเขาเอามาตัดแล้วกระโดดปาดต่อเนื่องนี่มันเป็น combo ต่อเนื่องนะผมเกือบครึ่งหลอดอยู่นะฮะนี่อะไรวะนะโดนอะไรระเบิดใส่หน้าเนี่ยโอ้โหโดนดึงธงคืนเลยนะผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นกับคิดรอตัวนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวถอยมาไม่เป็นไรมันเสียบเรากระเด็นเลยคิดอย่างนั้นเหรอโอ้โหไอ้นี่มันดึงธงหนวดขาวกันหน่อยดิเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมรอปาดฮะรอปาดช่วยครับผมคิดโผล่มาปุ๊บผมปาดปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บนี่ไงเกือบแตกครับผมเรียบร้อยครับโดน damage ผมเริ่มจะมี stack ที่เยอะแล้วนะครับผมขอฟันอีกทีนึงอ้าวโดนคิงบินโฉบตายก่อนนะผมไม่เป็นไรผมดึงธงให้นะฮะคิงไปดึงธงหน้าบ้านนะผมคิดว่าน่าจะได้ทั้งสองธงเลยนะแต่ว่าเราน่าจะเสียธงนู้นนะครับผม <laughs> แลกกันไปแล้วกันนะครับผมโอเคเอา summon หินยอกหินย้อยมาอีกแล้วนะผมเป็นหนวดขาวได้เลยมาทดสอบ damage สักหน่อยขามูซาลีเข้าไปเกือบแต่เอา bug ล้มอีกเอาไม่ยอมล้มนะฮะไม่เป็นไรขอชาร์จแทงต่อเนื่องเอาติด boost เฉยเลือดเต็มก็เสียบใหม่ครับผมเลือดเหลือครึ่งหลอดนะฮะได้เลยจะสู้กันใช่ไหมปาดเข้าไปนี่โอ้โหโดนท่าหนึ่งสวนโคตรแรงนะผมเขาติด boost ด้วยนะผมอันตรายจะจัดขอคามูซาลีอีกสักรอบแล้วกันมันต้องตายแล้วนะฮะมันจะเด้งเลือดหลายรอบเกินไปหรือเปล่าพี่โอ้โหโกงความตายหลายรอบเหลือเกินนะผมเมื่อกี้จะตายอยู่แล้วนะผมยังติด boost ขึ้นมาเฉยเลยนะขอ buff ความเร็วหน่อยแล้วกันนะผมโอ้ยมีคนดึงมีคนดึงกันให้หน่อยเพื่อนกันให้หน่อยเดี๋ยวผมเล่นคิดรอเองคิดรอผมชาร์จรอครับผมเตรียมเสียบเปี้ยงเข้าไปโอ้โหเขาเอามาตาไทยก็ปาดต่อเนื่องทีเดียวแตกไปนะผมเรามี stack ที่เยอะเอ้ยไอ้คิงนี่บินโฉบเฉยเลยจะชนแล้วหนีเหรอไม่ยอมหรอกไม่ยอมให้ชนแล้วหนีหรอกนะแตกไปซะหนวดขาวเกิดใหม่อีกรอบนึงโอเคหินงอกขึ้นมาพอดีนะผมเราก็ไปเลยครับล็อกเป้าแล้วก็ขามูซาลีแตกสองสยองขวัญนะผมติดบู๊แบบนี้ก็ปาดมันเลยนะฮะได้มาสี่ธงแค่ยื้อไว้ก็พอใครมานี่กะอย่ามาดึงธงนะเฟ้ยเสียบไปก่อนลอดออกมาก่อนแล้วก็ฟันธรรมดานี่ไงแลกกันไปแตกไปซะคิดรอมาอีกตัวยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดเอาดอนแล้วนี่ได้ข่าวว่าดอนแล้วอย่างนั้นเหรอก็ตายไปซะตอนนี้คือ damage แบบแรงจัดๆเลยนะผมก็จบไปที่ร้อยผมสำหรับเกมแรกนะฮะ
俺の名を呼んだか？
มาอยู่กับเกมที่2กันบ้างนะผมกับตัวละครบิ๊กมัมนะผมรอบนี้นะผมจักรพรรดิคนที่2ของเรานะฮะก็เดี๋ยวผมจะวิ่งไปที่ธง2ก่อนแล้วกันนะผมเพราะว่าพ่อดึงธงแรกไปนะผมคอย support คิดรอนะผมว่าคิดรอจะได้ธงไหมนะผมก็ดึงไปก่อนเลยแล้วกันนะผมเหมือนคิดรอจะดึงธงได้นะผมรีบตามไป support แบบด่วนๆเลยโอ้สวยจะจัดนะผมพ่อใหญ่เขาใช้ท่าหินมาก่อนเลยผมฉีดต่อเนื่องไปแล้วผมแต่เขา dodge ได้ป่ะไม่เป็นไรเราก็เติมเกจธงไปก่อนนะฮะอย่าให้ใครเข้ามาดึงธงเด็ดขาดนะผมคิดรอใกล้ตาย ปาไฟอัดหน้ามันซะเลยเอาเขากดอมตะทันนะผมไม่เป็นไรเขาจะตายแล้วนะผมอย่าให้มันแปลงร่างนี่ช็อตไปก่อนเอาช็อตไปไหนวะน่ะทำไมไม่โดน damage โอ้โหเขาแปลงร่างได้เลยโอ้โหโดนดาบปักแต่ไม่เข้าเวลาเราถึกจะจัดกับร่างด่วนๆนะผมตอนนี้แค่โซนไว้ก็เพียงพอโอ้ตรงนั้นอยู่ทั้งพ่อใหญ่ทั้งบิ๊กมัมมันต้องเล่นแบบนี้ไงฉีดเอาเขาดอดคู่เลยวะฉีดเป่งละมันมาบุกแล้วอย่าติดสั่นไหวนะผมไม่เป็นไรเรายังถึกอยู่เรายังถึกอยู่โอ้พ่อใหญ่ช่วยอยู่นะผมอยู่ที่ธงสองนะนี่มันต้องเล่นแบบนี้คู่ขาไงล่ะมาเลยโอ้โหโดนลูกไฟไปซะโดนคืนเจ็บเจ็บปวดเริ่มเจ็บแล้วผมว่าเราต้องสวิตช์กันแล้วล่ะพ่อใหญ่ผมเริ่มเจ็บแล้วผมกับ skill หมดนะฮะนายไปตรงกลางได้เลยครับพ่อใหญ่ฮะเดี๋ยวผมรอ support ให้แล้วกันนะผมสลับกันบ้างนะผมโอเคสวยจัดๆนะผมเตรียมช็อตท่า2ไปเลยฮะเราติด boost แบบนี้หามุมเลยอุ้ยมันช็อตมาก่อนไม่เป็นไรไม่เจ็บเราติด boost แล้วอ้าวหนวดขาวตรงนั้นนะฮะกดท่าหนึ่งไปใช่ไหมก็ช็อตไปเลยนี่ไงต้องเจ็บบ้างแหละกลับล่างครับผมเตรียมฉีด support นะผมจากระยะไกลนะฮะหามุมก่อนนะผมค่อยเล่นนะครับผมหนวดขาวแล้วก็ฉีดเต็มหน้าไปนี่ไงโดนฮะโดนเต็มๆมันต้องเข้าเนื้อบ้างแล้วผมเกือบแตกนะฮะเหมือนธงสองจะมีคนมาบุกนะฮะให้พ่อใหญ่ไปจัดการแล้วกันเราเล็งธงนี้ก่อนนะผมปล่อยไฟไปแล้วระเบิดบึ้มเรียบร้อยผมพ่อใหญ่ฝั่งโน้นแตกเบิดไปพร้อมกับลูกไฟเลยโอ้โหโดนเหยียบหน้าไอ้คิงโอเคสวยจัดจัดโอ้พ่อใหญ่เรา support เราเสมอนะผมซ้อนได้สวยจัดจัดเลยผม skill 2พ่อใหญ่นะฮะก็คอยขัดไปก่อนนะผมอย่าให้ใครมาดึงธงก็พอโอ้คิงก็มาควีนก็มาโอ้โหเรียบร้อยเลยไม่เป็นไรเรากลับร่างทันนะฮะแค่กันธงนี้ก็เพียงพอนะผมเนี่ยตีเข้าไปครับผมตีเข้าไปค่อยๆนวดค่อยๆค่อยๆนวดเข้าไปครับผมบอกเลยว่า2จักรพรรดิคนนี้นะผมเอาธงยากจัดๆนะผมขอฉีดเลเซอร์สักทีหน่อยควีนโดนเรียบร้อยแตกไปนะผมโอ้โหหนวดขาวไหวไหมนะเพื่อนน่าจะไหวอยู่นะผมเขาน่าจะอึดจัดๆเลยนะผมไม่เป็นไรเราก็รอซ้อนละกันนะฮะเผื่อเขาไม่ไหวเราก็โยน skill ไปช่วยนะฮะแต่ตอนนี้น่าจะไม่ได้นะผมอันเบอร์เขามีไฟที่หลังนะผมโยนไปน่าจะเสีย skill ฟรีนะผมโดนท่านี้ไปอันเบอร์น่าจะไฟดับแน่นอนนะผมไฟมอดเลยอ้าวมาแล้วบิ๊กมัมจะมาสู้กับผมอย่างนั้นเราโยนไฟใส่หนวดขาวไปก่อนแต่เขาโดนได้แต่โดนฉีดคืนบ้าเอ้ยเดี๋ยวเตรียมช็อตสายฟ้าเข้าไปครับผมโอ้ยไอ้บ้านี่มันกดอมตะสวนอย่าดึงนะเฟ้ยโอเคโอ้โหโดนช็อตหนักๆเลยเราติด boost พอดีจังหวะสุดท้าย10วิสุดท้ายนะผมกลับร่างให้ทันนะผมเราจะได้เติมเกจธงได้นะผมกลับร่างมาปุ๊บเรามีท่า2ก็กดอมตะสวนหน้าหนวดขาวไปเลยฉีดเย็นตาโฟเข้าไปนี่ไงแตกไปครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมที่2นะฮะโคตรสุดเลยนะผมสำหรับเกมนี้นะฮะบิ๊กมัม
来い、お前らの力見せ。足引っ張りやがったら承知しねえぞ。
มาอยู่กับเกมที่3กันบ้างนะผมกับจักรพรรดิคนที่3นะผมก็คือไคโด100นั่นเองนะผมก็จะดึงธงแรกไปก่อนนะผมเพื่อผมจะได้โดดแบบทันทีทันใดแบบทีเผลอยังไงล่ะขอแฟลกดาล็อกสักทีโอ้โดนเต็มๆหนวดขาวด้วยนะฮะโอเคแล้วน่าจะไหวนะผมโขกโดนเต็มๆขนาดนี้นะฮะหวังว่าจะสู้ได้นะผมอ้าวล่อ skill ไปก่อนหนึ่งทีนะผมเอ้ยสายฟ้ามาจากไหนวะเนี่ยไอ้บ้านี่แห่สักทีโดนนะผมไอ้บ้าเอ้ยนี่กะมันโยนสายฟ้ากลับขึ้นมานะผมโอ้โหสั่นไหวเลยนะผมเสียจังหวะหมดนะครับ หน้าสั่นเดี๋ยวเราอย่าพึ่งนะเพื่อนนี่ไงโขกเข้าไปโขกเข้าไปหลบออกมาก่อนฮะใช้ skill ไป2ทีแล้วก็นี่ไงใกล้ตายแล้วหนวดขาวนะผม มาเลยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาดอทกันแล้วนี่หวดคืนหวดคืนหวดคืนแล้วก็เตรียมครับผมทาสองมาแล้วเฮ้ยจะหลบมาก่อนแล้วก็แห่เรียบร้อยผมหนวดขาวก็แตกได้แล้วผมขอดึงต่อไอ้บ้านี่เอาอีกแล้วไอ้นี่มันแจมตลอดเลยบาจะลังกันเต็มเต็มหน้าเราเนี่ยโอ้โหตายเกิดเด้งเลยไปดีกว่าไม่ไหวแล้วผมหนีออกมาก่อนฮะไปแล้วผมใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่นะฮะเจอนิกะไม่ไหวจริงๆนะผมมันกระทืบเอากระทืบเอานะผมเดี๋ยวรอโดดแล้วกันนะผมหามุมก่อนนะฮะตรงนี้เป็นคิงเนี่ยเหรอเดี๋ยวขอแห่ใส่คิงไปก่อนหนึ่งทีโอเคมันลงไปข้างล่างขอตีเด้งเลือดหน่อยตัดเลือดแล้วก็เด้งเลือดนะผมตรงนั้นว่างครับผมธงหน้าบ้านว่างเฮ้ยกำลังจะไปไอ้นี่สายฟ้าอีกแล้วไอ้เจ้าเก่าเจ้าเดิมโอ้โหแตกเลยนะผมโดนสายฟ้าขัดจังหวะทุกรอบเลยนะผมเดี๋ยวเอากลับมาใหม่นะฮะโอเคเอากลับมาใหม่นะผมทีมยังได้เปรียบเดี๋ยวผมได้3ธงนะผมเดี๋ยวเราหาธงที่ว่างแล้วค่อยไปเล่นนะผมเดี๋ยวนะไอ้คิงนี่แห่สักทีทำไมมันไม่โดนวะเนี่ยมันยังอมตะอยู่ก็ฟาดจนตายแล้วกันนะผมไปธงไหนได้บ้างนะผมธงนู้นนะฮะเหมือนจะมีหินงอกหินย้อยจากหนวดขาวนะผมโอเคเขาไม่อยู่นะฮะไม่มีคนอยู่เสร็จผมนะผมไม่มีคนอยู่ผมเล่นเลยดึงครับผมเขากำลังไปนัวธงแรกของฝั่งตรงข้ามนะผมกับธงเรานะฮะก็สวยครับผมขอดึงแล้วนะธงนี้น่าจะทันนะผมหนวดขาวไม่ได้ลงมานะผมเขาใกล้ตายนะฮะเฮ้ยโอ้โหนี่กะมาอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมโอเคเรียบร้อยครับผมโดนกระทืบไปฟรีๆอย่าดึงโอ้โหมันดึงวะทันไหมเนี่ยต้อง แห่นี่ไงกันทันนะผมนี่กะโดนไปครึ่งหลอดนะผมเกือบครึ่งหลอดผมไปละไม่อยู่แล้วผม warp เลยฮะมาดึงธงแรกก่อนนะผมโอเค โอ้โหหนีตายครับผมเรียกว่าหนีตายดีกว่าธงนั้นต้องยอมมอบไปก่อนนะฮะเจอนิกะเราไม่ค่อยไหวนะผมโอ้โหเพื่อนเราดึงอย่างสุดเลยนะผมได้4ธงเลยนะผมเหลือแค่ธงนิกะธงเดียวนะฮะเดี๋ยวผมเดินอ้อมๆก่อนแล้วกันนะผมหามุมเล่นนะผมหมดขาวเรียกหินตลอดเลยเพื่อฝั่งตรงข้ามนี่จะดึงธงยากจัดๆนะฮะคือเดี๋ยวเออาก็เรียกหินเออาก็เรียกหินนะผมตรงนี้เป็นนิกะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอโดดดีกว่าหามุมโดดนะผมติดบูทด้วยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าดึงอย่าดึงไม่ต้องโดดละไม่ต้องโดดมาละแห่ไปแล้วกันนะผมขัดมันขัดมันขัดมัน โอเคหนวดขาวสวยจัดๆนะผมรวมมือกัน2จักรพรรดินะผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมที่3นะผม
ここは俺の縄番にする。楽しい。足引っ張りやがったら承知。足引っ張りやがったら承知しねえぞ。
มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับจักรพรรดิคนสุดท้ายนะผมก็คือเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะครับผมหนวดขาวนั่นเองนะผมโอเคเพื่อเราดึงธงแรกงั้นเราก็ไปธงอื่นเลยแล้วกันนะฮะเราจะเล่นแบบ aggressive สักหน่อยแล้วกันนะผมอาจจะต้องระวังพวกซันจิดีๆนะผมเพราะมันตีแบบไม่สนลด damage นะผม dodge ออกมาก่อนนะฮะใจเย็นๆใจเย็นๆเพื่อดึงธงได้เรารีบกันธงด่วนๆเลยกดท่าหนึ่งหลบ damage ไปก่อนนะผมเรียกหินออกมากระแทกหน้าเพื่อนไปซ้าฝั่งตรงข้ามเฮ้ยมันบาจะลังกันมันทะลุทุกอย่างแต่เราไม่เจ็บยังไงล่ะคิดรอปล่อยอย่ามาจับธงมั่วๆซั่วๆนะเฟ้ยนี่ไงแตกไปซะเรียบร้อยฮะอย่ามาหาจับธงมั่วนะเฟ้ยโอ้โหนิกะดึงธงนู้นไม่ทันเพื่อนโอ้มันไม่หลุดด้วยนะฮะโอ้ไม่ทัน เดี๋ยวคุกกี้ผมไม่ทันว่ะโทษทีนี่ไงสั่นไหวนะผมหมัดต่อยอากาศนี่ต่อยนิกะไปธงนี้ผมต้องยอมมอบแล้วฮะกลับไปกันธงดีกว่านะผมอย่ามาเสียเวลาบุกธงนะผมเราไม่ใช่สายวิ่งนะผมตรงนั้นเหมือนมีประเด็นมีคนดึงธงอยู่ผมก็พลิกแผ่นดินไปเดียวผมโดนไปเต็มๆนะฮะตรงนู้นนั่นหลุดให้หมดนะฮะเดี๋ยวเราจะไปบวกดีกว่านะผมเล่น aggressive สักหน่อยเอาติดช็อต2ตัวเอาจักรพรรดิ2คนตรงนั้นงั้นเหรอได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้เองเอาบาจะลังกันกระเด็นไปทั้งคู่เลย บิ๊กบัมไคโดไม่เจอกันนานเลยนะนี่ไงต่อยอากาศไปแตกคู่โอ้โหสวยจะจัดนะผมจักรพรรดิหนวดขาวนะฮะโอ้โหเรียวคุกิวดึงธงหน้าบ้านได้นะผมอย่างเด็ดเลยนะผมต้องตามแล้วฮะอะไรเทโบจะทำอะไรนี่หนวดขาวนะเฟ้ยอย่ามาปล่อยขี้มูกเล่นแบบนี้ มันจะมาหยามกันเกินไปแล้วเล่นขี้มูกอย่างนั้นเราต่อยอากาศไปหนึ่งทีสั่นทั่ว map แล้วก็เตรียมกดพลิกแผ่นดินไม่ได้ว่ะโดนตัด skill แน่เลยพลิกแผ่นดินอีกสักรอบคิดรอแตกไปซะแล้วขอเติม damage หน่อยโดนอาชูล่าชักดาบนะฮะไม่เป็นไรตามต่อด้วยหมัดสั่นไหวเข้าไปเต็มๆแตกอีก2ตัวต่อเนื่องแล้วก็นี่ไงต่อยอากาศไปโอ้ไม่ทันมันดึงธงก่อนนะฮะโอ้โหโดนแห่เต็มหน้าเลยนะผมต้องหนีแล้วผมแย่แล้วฮะเริ่มจะแย่แล้วขอ dodge ออกมาก่อน ทำไมมันไม่ perfect dodge เนี่ยผม dodge อยู่กลางอากาศเลยได้ปืนใหญ่คิดรอเนี่ยโอเคเอากลับมาใหม่ครับผมเรายังได้เปรียบอยู่นะฮะต้องดูแบบดีๆเหมือนจะมีคนมาจับธงก็พลิกแผ่นดินไปก่อนนี่ไงกันไว้ก่อนนะผมกันได้แหละมันดึงไม่ได้หรอกนะผมมันติดหินเอาไคโดจะมาซ่าอย่างนั้นเหรอฮะมาดิเอาไปแล้วให้หนวดขาวเราเล่นแล้วกันเรามาธงนี้เอาคิดรอจะมาดึงเตรียมต่อยอากาศเลยรับมือคมๆนะผมแล้วก็นี่ไงต่อยอากาศหัวแบะไปนะผมเรียบร้อยฮะอย่ามาดึงธงมั่วๆซั่วๆนะเฟ้ยธงนุชซันจิได้ข่าวว่าเก่งอย่างนั้นเหรอได้ข่าวว่าเก่งใช่ไหมต่อยสั่นไหวเข้าไปอ้าวยังไม่ตายอีกเว้ยมันอึดเกินไปเฮ้ยไคโดมาต้องขัดไคโดก่อนเดี๋ยวนะหันมาตีซันจิเฉยเลยโอเคไคโดมันออกมาแล้วนะผมไม่มีคนดึงธงนะผมต้องตามไปอย่าให้มันดึงธงต่อยอากาศไปหนึ่งทีนะผมเตรียมตัวพลิกแผ่นดินไงเราไม่ยอมหรอกนะก็จบไปเป็นที่ร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมส่วนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe